ครับกรุงเทพมหานครตอนนี้ตกปุ๊บท่วมปั๊บ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่ท่วมมักจะเป็นจุดเดิมๆนะครับเดี๋ยวไปดูที่มอเกษตรก่อนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขนนะครับบางเขนนี้อย่างที่ติดตามข่าวก็จะเห็นว่าเป็นเขตแรกๆเลยที่เวลาฝนเทลงมาแล้วน้ำมันระบายไม่ทันนะฮะเมื่อวานนี้หนักหน่วงจริงคนที่เดินทางกลับบ้านหลังเลิกงานนักเรียนนักศึกษาจะเดินทางกลับบ้านนี่ครับไม่รู้เลยตรงไหนถนนตรงไหนฟุตบาท
อืม
นี่นะฮะ ถนนพหลโยธินแถวแถวหน้ามอเกษตรเต็มไปด้วยน้ำ บางจุดถ้าเกิดว่าเป็นเลนขวาใกล้ๆเกาะกลางระดับน้ำอาจจะต่ำหน่อยแต่ว่าไอ้ฝั่งทางเท้าเนี่ยครับมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าขอบฟุตบาทมันไปสุดตรงไหนเนี่ยนะฮะบนทางเท้าประมาณ ข้อขา
อืม
ประมาณข้อเท้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยครึ่งล้อรถเลยทีเดียว
ค่ะ
ขยับไปอีกหน่อยครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขยับไปดูที่ห้าแยกลาดพร้าวคุณผู้ชมครับหน้าห้างเซ็นทรัล หนักเหมือนกันนะฮะ
อืม มันเชื่อมถึงกันหมดอะเนาะ
ใช่เส้นเดียวกันพหลโยธินลากยาวๆมาฝั่งนี้นะครับผ่านรัชโยธินมาสภาพเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
ท่วมถึงฟุตบาทรถเมล์เนี่ยพอกระดึบกระดึบไปได้นะฮะมอเตอร์ไซค์ก็มีครึ่งล้อถ้าเกิดเลนซ้ายสุดดูสิครับจะถึงห้องเครื่องมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะฮะขนาดคนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขายืนชิดติดขอบด้านนี้นะ ไม่รอดนะฮะเปียกหมดเลยเพราะว่ารถวิ่งผ่านน้ำก็เพิ่มมาเป็นลูกคลื่นเนี่ยนะครับช่วงค่ำนี้ยิ่งหนักเลยเพราะว่าหลายคนสัญจรผ่านเส้นทางนี้บอกว่าปกติก็ติดอยู่แล้วอะ
อืม
พอน้ำท่วมแบบนี้ทุกคันทำความเร็วไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดฮะหนึ่งเครื่องรถจะพังสองคือน้ำมันจะกระเด็นเข้าบ้านชาวบ้านเขา ก็เลยต้องค่อยๆคลานกันไปแบบนี้นะครับ ขยับไปต่อครับเลี้ยวซ้ายที่ห้าแยกลาดพร้าวไปที่ลาดพร้าวแปดสิบ จุดนี้หนักจริงๆครับ
อืม
จุดนี้หนักจริงๆรถยนต์เนี่ยมีครึ่งล้อกันหมดเลยนะฮะ รถหรู บี เอ็ม ขับไปสองคันนี่หืมขับไปหวัดเสียวไปบางคันบอกว่าถ้าขับเร็วหน่อยเหมือนฮอนด้าเมื่อสักครู่ขับเร็วหน่อยน้ำขึ้นฝากระโปรงนะ
อืม
เข้าห้องเครื่องอย่างนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมสูงแบบนี้ปิดแอร์ก็ดีนะครับเดี๋ยวใบพัดฟันน้ำแล้วก็ใบพัดหักงานเข้าเลยเจ้าของคลิปเอามาลง Twitter ครับบอกว่าน้ำรอระบาย แต่ดูจากสภาพหลายคนบอกว่าคลองชัดๆนะครับ
อืม อ่ะ ประสบการณ์อีกแล้วนะคะ ล้วนๆเลยนะ
อืม
ผ่านไป สิบ ปีแล้วไวจังตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปีนี้นะคะ
อ่า
ทีนี้กรุงเทพชั้นในบ้างไปดูแถวรถไฟฟ้า บี ที เอส พญาไทค่ะ จุดนี้ก็น้ำเจิ่งเหมือนกันค่ะ แต่ต่างจากจุดอื่นตรงที่สีของน้ำมันขุ่นมันคลาก
ครับ
มองไม่เห็นถนนและทางเท้านะคะ เจ้าของคลิปขึ้นแคปชั่นว่าพญาไทคือท่วมไม่ไหวแล้ว แล้วก็อีโมจิรูปหน้าร้องไห้ด้วยนะคะ
อืม
เออขุ่นคลักมาจากอะไรนี่ไม่มีคำอธิบายเหมือนกัน
กลางเมืองเลยเนี่ย
อืม ทีนี้นักข่าวของสิงคโปร์ประจำอยู่กรุงเทพถ่ายคลิปคนกรุงเดินลุยน้ำท่วมค่ะ
โอ้
นี่คลิปของคนสิงคโปร์นะคะ บอกว่าพื้นที่ชั้นในกรุงเทพตอนเย็นชั่วโมงเร่งด่วนฝนตกน้ำท่วมในบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่อื่นๆกรุงเทพก็เจอกับสถานการณ์แย่ๆเหมือนกันละค่ะแล้วฝนมาตอนเลิกงานนะ
ครับ อืมจริง
เออทุกวันเลยนะคะ
ตกให้เดือดร้อนเล่น
จริงกลับบ้านยากอีกนะคะหลายคนตัดสินใจนอนออฟฟิศกันเลย
อืม
ขยับไปอีกหน่อยไปดูเซ็นทรัลเวิลด์หน่อยโซนออฟฟิศปทุมวันโอ้ยตายแล้ว
โอ้ย น้ำตกขนาดใหญ่
แล้วแหมภาพมันเดจาวู บี สอง อีกแล้ว
โอ้
จอดรถ บี สอง ขนลุกเลยอ่ะ
ชั้นใต้ดินลึกลงไปสองชั้น
ใช่แล้วขยับรถยากมากคือเอารถออกไม่ได้ถนนรถก็เยอะอะค่ะ
โอ้โหไปทั่วแล้วเนี่ย
โอ้ยใครจอด บี สอง นี่ขนลุกใหญ่เลย
อ๋อ
แต่ไม่มีคำตอบนะคะว่าหลังจากภาพนี้ผ่านไปน้ำขนาดไหนและรถจมน้ำหรือไม่นะคะ
อืม
น้ำมันระบายไม่ทันนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าสูงขึ้นมาแค่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวคงมีอัปเดต
ครับ
ซึ่งเซ็นทรัลเวิลด์เองโพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งว่าน้ำจากถนนและท่อระบายน้ำที่ล้นเข้ามาห้างก็เร่งสูบออกระบายน้ำออกอย่างด่วนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อืม
อันนี้จุดที่เห็นในภาพเป็นพื้นที่ลาดค่ะทำให้การระบายน้ำช้ากว่าจุดอื่นส่วนพื้นที่จอดรถส่วนใหญ่ของเซ็นทรัลเวิลด์ไม่มีน้ำขัง
ครับ
อันนี้เขาแชร์ภาพส่วนที่ไม่โดนน้ำขังนะคะ
อืม
อืม
ช่วงนี้ใครไปห้างเลงและไม่กล้าลงใต้ดิน <laughs> ขอขึ้นสูงๆก่อนดีกว่าเพราะเวลาเทลงมาตู้มเดียวจริงๆนะครับ
ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณผู้ชมครับยังมีประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่โอ้วันนี้เป็นอีกวันที่แดงเถือกอีกแล้วนะฮะเรามาระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับกรุงเทพและก็ปริมณฑลยังคงต้องพกร่มพกเสื้อกันฝนเหมือนเดิมนะครับฝนตกอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ระมัดระวังด้วยครับ
ค่ะพัก
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด